แก่นเก้าแก่นล่างมันคนละองค์กัน
เจริญธรรมค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 7 มกราคม ปี 2555 ซึ่งเป็นวันแรกของงานโพชฌังคาอริยสัจจายุ
ขอพระพระคุณ ชสองใช่ไหม
โดยงานนี้จัดขึ้นที่พุทธสถานราชธานีอโศก
ขอชเจ็ด
จังหวัดอุบลราชธานี
ชเจ็ดฉะนั้นถ้าพระสยามชเจ็ดอะไร
ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 มกราคม กิจกรรมจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ งานโพชฌังคาริยาสัจจายุ จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 มกราคม ณ พุทธสถานราชธานีอโศก ภายในงานนั้นมีการจัดตั้งการศึกษาแนวใหม่ขึ้นมาว่า วิชชาลัยบรรดาบัณฑิตบุญนิยม หรือ วบบบ โดยจะแบ่งเป็นช่วงๆ ในช่วง 4 วันแรกนั้นเป็นช่วงบำเพ็ญคุณ และ 3 วันสุดท้ายเป็นช่วงบำเพ็ญธรรมค่ะ โดยผู้สมัครบรรดาบัณฑิตบุญนิยมนั้นจะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือผู้ที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีขึ้นไป เป็นบัณฑิตวิทย์ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ศึกษาปริญญาบัตรเรียกว่าบัณฑิตฌาน และมีหลักเกณฑ์อยู่หลักใหญ่ๆ คือ ต้องทานอาหารมังสวิรัติมาอย่างน้อย 5 ปี และปฏิบัติตนเข้าเกณฑ์ในฐานของศีล 5 ค่ะ
เป้าหมายก็คือจะมาฝึกเพิ่มขึ้นอีกจากนิสิตมวชก็คือเป็นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาเพิ่มขึ้นเรื่องการทำวัดเข้าทำวัดไม่ค่อยอยากจะเข้าทำวัด ไม่ค่อยอยากจะฟังธรรมฟังทีไรง่วง ก็มีเรื่องยากก็ตื่นตอนเช้าอย่างเงี้ย ค่ะ สาย ชอบตื่นสายเวลา6 โมง นะคะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยมาฝึก
อาคิดอย่างนี้ว่าพ่อเนี่ยได้เตรียมเรื่องดีๆไว้สำหรับลูก เพราะว่าลูกแต่ละคนเนี่ยก็ อย่างอาก็เรียนแบบ ไม่ค่อยมีระบบ คือฟังได้เป็นบางเวลาแล้วก็จัดหมวดหมู่ยังไม่ดี เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งของ ลูกๆชาวอโศก อย่างนั้น เจริญธรรม
โดยงานนี้พ่อท่านมีเจตนาให้มีการศึกษาธรรมะพระพุทธเจ้า
กำชับอีกทีว่าเมื่อลงทะเบียนแล้ว
ให้เป็นไตรสิกขา โดยทั้งหมดรวมอยู่ศีลสมาธิปัญญา
เราจะสำนึก
ซึ่งมีกรอบตามฐานะเบื้องต้นเบื้องกลาง
ว่าเราเป็น ท่านศึกษา
และเบื้องปลาย
หรือคติประจำของท่าน
แล้วให้ผู้ศึกษาได้เกิดผลถึงจิตด้วยปัญญา เข้าถึงหลักแก่นแท้ของพุทธศาสนา
ถ้าสมัครสอบได้
และตั้งตนสู่ความเจริญขึ้นขึ้นไป และเข้าถึงอริยธรรมอย่างแท้จริง
ชี้ลูกมาแล้วว่าเห็นหลวงปู่ เห็นว่ามีประโยชน์มากนะคะเห็นว่าญาติธรรมมีโอกาสได้มาร่วมกันมาพบสมณสิกขมาศมาตั้งใจฝึกฝนตัวเองเรียนรู้ศึกษาด้วยกันพร้อมๆตั้ง800กว่าชีวิตเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสอันดีแล้วก็คงมีประโยชน์มากทั้งประโยชน์ตัวเองแล้วก็ประโยชน์ของกลุ่มของทีมงานด้วยนะคะ ในฐานะที่เราอยู่บ้านลาดหรือราชธานีอโศกเนี่ยมีญาติธรรมที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาจำนวนมากแล้วก็มาฝึกฝนตัวเองให้เคร่งครัด พร้อมกับการมาทำงานนะคะแล้วก็มาเรียนวิชาฟังธรรมะเนี่ยคิดว่าทุกคนคงได้ประโยชน์ได้ของดีๆติดตัวติดชีวิตไปแน่นอนถ้าคิดว่ามันก็ไม่ได้คาดนะแต่เท่าที่มองเนี่ยก็เห็นว่าญาติธรรมเนี่ยเขามีความตั้งใจดีมาก
ค่ะ
นะคะมาสมัครกันโอ้โหตั้ง801คนตอนนี้นะคะแล้วก็ท่านสมณะก็มาพร้อมเพรียงกันพร้อมจะเป็นที่ปรึกษาคณะคณาจารย์ก็ประชุมกันแล้วประชุมกันอีกฉะนั้นเรื่องดีๆต้องเกิดขึ้นแน่โดยเฉพาะพ่อท่านเทศขั้นปรมัตถ์เนี่ยค่ะต้องได้ดีแน่
ท่านผู้ชมคะสิ่งที่ประเสริฐที่สุด คือการเข้าสู่กระแสโลกุตระแม้ว่างานนี้จะเป็นงานสำคัญของพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์แต่พ่อท่านก็เล็งเห็นว่าควรจะมีความรักความห่วงใยจากพ่อถึงลูก ที่จะเข้าสู่กระแสโลกุตระอย่างแท้จริงโดยงานนี้จะเป็นการเสริมคุณค่าให้แก่ลูกๆเพื่อเป็นคุณประโยชน์ให้กับโลกและสังคมและวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนเจริญธรรมค่ะ